กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเนื่องจากว่ามีแฟนนักโทษมีเมียนักโทษนะครับเข้ามาคอมเมนต์สอบถามอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนักโทษหญิงนักโทษชายเขาไปเจอกันได้ยังไงเขาไปรักกันตอนไหนถึงขนาดว่านักโทษชายบางคนนะครับยอมเลิกกับเมียนะครับเพื่อที่จะไปคบหากับนักโทษหญิงภายในเรือนจำเรื่องแบบนี้มีคนเคยเจอบางคนกำลังเผชิญปัญหานี้อยู่คลิปนี้ผมจะมารวบรวมนะครับเรื่องราวของการพบเจอกันของนักโทษหญิงนักโทษชายให้เพื่อนๆได้รับรู้ในคลิปนี้มาฟังกันเลยครับผมก่อนที่จะไปฟังนะครับต้องอวยพรให้เพื่อนๆก่อนพรุ่งนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับวันหวยออกขอให้เพื่อนๆนะครับถูกหวยรวยเบอร์เพื่อนๆที่มีโอกาสได้หลับได้นอนแฮะทุกคนก็ต้องหลับต้องนอนเลยครับนะก็ขอให้ฝันเห็นเลข3ตัว6ตัวถ้าใครไม่หลับไม่นอนไม่เป็นไรนะครับช่วงเวลาเคลิ้มเคลิ้มนะครับอาจจะมีช่วงที่หลับตา5นาที10นาทีก็ขอให้นิมิตเห็นเลขนะครับ3ตัว6ตัวเช่นเดียวกันแม้จะเป็นสายเติมสายดีดก็ต้องมีเวลางีบสักหน่อยนี่คือความปรารถนาดีและก็คำอวยพรจากช่องของกระผมทีนี้นะครับเรามาฟังเรื่องราวระหว่างนักโทษหญิงกับนักโทษชายว่าเขาไปเจอกันได้ยังไงมาฟังกันเลยครับผมหนึ่งก็คือนะครับตอนที่ออกศาลตอนที่ออกมาตัดสินหรือว่าออกมาให้การในชั้นศาลนั่นเองครับตรงนี้เองนะครับจะมีนักโทษหญิงนะครับบางคนที่ออกมาพร้อมกับรถศาลนะครับเพื่อออกมาตัดสินคดีเพื่อออกมาต่อสู้คดีการที่ขี่รถศาลออกมานะครับก็จะเจอกับนักโทษชายเช่นเดียวกันในกรณีที่เรือนจำไหนนะครับมีแดนหญิงกับแดนชายอยู่ในเรือนจำเดียวกันการพบเจอกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเพราะเวลามาถึงศาลเขาจะขังแยกนะครับนักโทษหญิงกับนักโทษชายแต่เวลาอยู่บนรถนะครับมันจะเป็นโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกันในสมัยก่อนนะครับรถคันหนึ่งเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ห้องห้องข้างในเนี่ยเป็นห้องของผู้หญิงส่วนห้องข้างนอกเนี่ยเป็นห้องของผู้ชายเวลาขึ้นบนรถเนี่ยเขาก็จะให้ผู้หญิงเข้าไปก่อนนะครับบางเรือนจำมันเป็นแบบนั้นแต่ปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขายังทำกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าตรงนี้ต้องกราบขออภัยด้วยหากข้อมูลตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงพอขึ้นไปบนรถนะครับนะมันจะมีโอกาสได้จดชื่อจดนามสกุลกันนะครับเพื่อทำความรู้จักกันเอาปากกามาจากไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนขับรถนะครับเขาจะมีโทรศัพท์นะ โทรศัพท์ตรงนี้นะครับเขาก็จะรับจ้างนะครับโทรไปบอกญาติมันจะมีนักโทษใหม่นะครับที่มาจากโรงพักหรือว่ามาฟังคำตัดสินแล้วแพ้คดีแล้วไม่มีเงินประกันตัวนะครับตรงนี้เองนะครับก็จะต้องถูกฝากขังเข้าไปในเรือนจำหรือว่าเพิ่งเข้ามาเรือนจำครั้งแรกก็แล้วแต่เขาก็จะติดต่อญาติในสมัยก่อนมันไม่ได้มีโทรศัพท์เยอะแยะเหมือนปัจจุบันนี้ดังนั้นนะครับวิธีการติดต่อญาติก็คือนะครับจดเบอร์ญาติจดชื่อญาติแล้วก็เขียนเรื่องที่เราจะบอกญาตินะครับให้กับคนขับรถแล้วเขาก็จะเก็บค่าจ้างครั้งละ100บาทนี่คือในสมัยก่อนเขาทำกันอย่างนี้จริงๆนะครับมีปากกากับสมุดเล็กๆนะครับยื่นให้นักโทษเลยใครจะฝากเรื่องอะไรให้กับญาติบอกว่าตัวเองติดคุกบอกให้มาเยี่ยมบอกให้มาประกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เขียนลงไปนะครับพร้อมกับเบอร์ญาติพร้อมกับชื่อญาติแล้วก็เอาเงิน100นะครับใส่ไปในกระดาษให้กับเขาแล้วเขาก็จะไปโทรบอกญาติให้นี่ก็คือวิธีการหาเงินของคนขับรถเรือนจำในสมัยก่อนครับหลังจากนั้นนะครับนักโทษชายที่จีบนักโทษหญิงนะครับก็จะมีการถามชื่อถามนามสกุลนะขออนุญาตส่งจดหมายขออนุญาตติดต่อได้ไหมถ้าถูกชะตากันถ้าคุยกันรู้เรื่องเขาก็จะมีการบอกชื่อกันนะครับแล้วก็จดใส่ฝ่ามือบ้างจดใส่ขอบกางเกงบางทีก็จดใส่กระดาษนะครับเหน็บเข้าไปในขากางเกงออกศาลในชุดออกศาลลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทีนี้จะบอกให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่านักโทษหญิงเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่หน้าตาดีมากๆด้วยเหตุผลกลใดไม่รู้นะครับเพราะว่านักโทษส่วนมากจะเป็นนักโทษยาเสพติดตอนแรกสภาพเข้าไปก็อาจจะโทรมๆนะครับอยู่ข้างนอกเล่นยากินเหล้าแต่พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับไม่มีอบายมุขไม่มีสารเสพติดไม่มีเหล้าให้กินไม่ได้เที่ยวกลางคืนนะครับหน้าตาจะเปล่งปลั่งพอขึ้นรถมานะครับหญิงชายเจอกันต่างคนก็ต่างห่างเพศตรงข้ามมาน้ำหอมฟุ้งๆกลิ่นตัวหอมๆนะครับโอ้โหผมไม่อยากจะพูดนะครับนะมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับนั่งรถจากเรือนจำมาศาลนั่งรถจากศาลกลับเรือนจำเพื่อออกมาฟังคำตัดสินแต่มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เจอผู้หญิงแบบใกล้ชิดมีเพียงลูกกงกั้นเท่านั้นในสมัยก่อนนะครับบางคนเจอกันหลายรอบนะครับเพราะออกมาฝากขังในวันเดียวกันออกมาแดนกลางฝากขังก็ส่งซิกกันกระพริบตาให้กันพอขึ้นรถออกมาตัดสินในวันเดียวกันเหมือนเปิดโลกครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยเกี่ยวก้อยกัน บางคนนะครับเวลาจะลงจากรถเรือนจำถึงกับร้องไห้ก็มีนะครับเพื่อนๆมันมีหลากหลายอารมณ์มากสำหรับคนติดคุกอันนี้ผมเล่าให้ฟังในแบบกลางๆแล้วกันนะครับมันคือโอกาสเดียวที่จะได้เจอกันเพราะว่าถ้าตัดสินเสร็จแล้วปุ๊บโอกาสที่จะได้เจอกันมันน้อยมากนี่ก็คืออีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ทำให้นักโทษหญิงกับนักโทษชายได้มาเจอกันโอกาสที่สองที่ทำให้นักโทษหญิงกับนักโทษชายได้เจอกันก็คือตอนไปเรียนหนังสือหรือว่าตอนไปทำกิจกรรมในสมัยก่อนนะครับคนที่ออกไปเรียนหนังสือเนี่ยวันที่สอบเนี่ยเขาจะให้นักโทษหญิงกับนักโทษชายนะครับมานั่งสอบด้วยกันถึงแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะครับยืนคุมอย่างใกล้ชิดแต่มันก็มีวิธีการส่งซิกมันก็มีวิธีการนะครับตีธงส่งสัญลักษณ์นะครับคุยกันเป็นภาษากายหรือบางครั้งบางคราวนะครับการร่วมกิจกรรมตามโครงการต่างๆเขาจะมีการนำนักโทษหญิงกับนักโทษชายนะครับมาร่วมกิจกรรมกันนะครับมาฝึกเต้นแอโรบิกมาฝึกเล่นดนตรีมาฝึกเล่นละครมาฝึกลำฝึกเต้นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นโครงการที่เข้าไปในเรือนจำแล้วทำให้นักโทษหญิงกับนักโทษชายนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกันได้ทำความรู้จักกันแล้วก็สานสัมพันธ์กันในอนาคตนั่นเอง 3นะครับนั่นก็คือนะครับเรื่องของตลาดนัดสัญจรอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลใหม่พอสมควรนะครับตลาดนัดสัญจรเนี่ยมันจะมีการนะครับให้นักโทษหญิงเนี่ยไปขายของในแดนชายตรงนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับนะโดยนักโทษหญิงเนี่ยจะทำอาหารทำเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ไปขายให้กับนักโทษชายเข้าไปในแดนต่างๆนักโทษชายนะครับก็จะไปซื้อของที่นักโทษหญิงเอามาขายแล้วก็จะมีการจีบมีการส่งซิกกันมีการขอชื่อกันเพื่อที่จะขออนุญาตติดต่อได้มีการสานสัมพันธ์กันในโอกาสต่อไปนั่นเอง 4นะครับข้อมูลที่ได้จากนักโทษที่มีเมียติดอยู่ในแดนหญิงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีการซื้อขายกันมีการขอกันแบ่งปันกันในหมู่เพื่อนๆสมมุติว่าแฟนผมนะครับเป็นนักโทษหญิงแล้วทีนี้แฟนผมเนี่ยก็รู้จักกับนักโทษหญิงในแดนหญิงหลายๆคนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันผมเองนะครับเป็นสามีสามารถเขียนจดหมายไปหาเมียตัวเองได้ สามารถเยี่ยมสัมพันธ์ได้นะครับตรงนี้เองผมก็จะได้ข้อมูลมาจากแฟนผมซึ่งเป็นนักโทษหญิงแล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของผมนักโทษชายบางคนนะครับอาจจะมาขอข้อมูลจากผมอาจจะมาขอร้องให้ผมช่วยบอกว่าให้ติดต่อเพื่อนเมียให้หน่อยเดี๋ยวให้กาแฟฟอยหนึ่งเดี๋ยวให้น้ำอัดลม3ขวดเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวซื้อแกงให้ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับการแบ่งปันข้อมูลตรงนี้ก็เกิดขึ้นในเรือนจำผมเองก็ได้คุยกับเมียได้ขนมกินและที่สำคัญนะครับบางคนนะครับที่เป็นเพื่อนเมียผมเป็นนักโทษหญิงอาจจะไม่มีญาติพี่น้องส่งเสียอาจจะเลิกลากับสามีเขาก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับนักโทษชายแล้วนักโทษชายที่ไปจีบเขาก็จะมีการส่งเสียมีการสั่งของให้มีการซื้อข้าวซื้อน้ำให้ตรงนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสต่างฝ่ายต่างได้ผลประโยชน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็อาจจะมีบางคนที่มีเมียอยู่ข้างนอกแล้วแต่อยากมีเพื่อนคุยข้างในสุดท้ายท้ายสุดก็จะกลายเป็นปัญหาอันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะครับแต่ถ้าต่างคนต่างไม่มีใครเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์เป็นเพื่อนคุยกันยามเหงาได้เขียนจดหมายแลกเปลี่ยนพูดคุยกันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันมันแล้วแต่มุมมองมันแล้วแต่วิธีการคิดของแต่ละคนการคบหากันนะครับมันจะมีหลายรูปแบบมีทั้งแบบลับๆนะครับแอบส่งจดหมายให้กันผ่านผู้ช่วยงานผ่านผู้ช่วยเหลือบางคนก็ฝากไปกับคนที่ออกไปแดนพยาบาลแล้วก็มีการส่งต่อเข้าไปในแดนหญิงจากแดนหญิงมาแดนชายจากแดนชายไปแดนหญิงบางครั้งก็ฝากไปกับคนที่ออกไปเรียนหนังสือแล้วก็รอจังหวะนะครับที่มีนักโทษหญิงออกมาที่แดนการศึกษาแล้วคนที่อยู่ในแดนการศึกษาบางคนนะครับเป็นผู้ช่วยงานก็จะแอบเอาจดหมายส่งให้เป็นตัวเชื่อมสัมพันธ์เป็นการคบกันแบบลับๆหรือบางครั้งก็จะมีการคบกันแบบเปิดเผยในสมัยปัจจุบันนี้สามารถไปแจ้งที่ทำการแดนนะครับว่าเรากำลังคบกับนักโทษหญิงอยู่ชื่อนั้นชื่อนี้นะครับแล้วนักโทษหญิงก็ต้องมาแจ้งที่ทำการแดนหญิงเช่นเดียวกันนะครับว่ากำลังคบหาอยู่กับนักโทษชายคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ส่งจดหมายหากันส่งข้าวส่งน้ำส่งสิ่งของให้กันได้แล้วจะมีโอกาสเยี่ยมสัมพันธ์ในอนาคต บางครั้งบางคราวถึงขนาดแต่งงานกันในเรือนจำเลยก็มีในบางเรือนจำนะครับเขาจะมีการจัดงานแต่งงานให้กับคู่ผัวเมียที่ติดคุกด้วยกันหรือบางคนที่คบหากันอย่างเปิดเผยภายในเรือนจำถึงเทศกาลวาเลนไทน์ก็จะมีการเรียกออกมาจดทะเบียนสมรสเรียกออกมาจัดพิธีแต่งงานแบบเล็กๆเป็นการให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลกันเวลาพ้นโทษออกไปนั่นเองนี่ก็คือวิวัฒนาการของการคบค้าสมาคมกันภายในเรือนจำของนักโทษหญิงแล้วก็นักโทษชายบางครั้งอาจจะเป็นปัญหาให้กับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่ถ้ามองในมุมกลับกันนะครับเหรียญมันมีสองด้านบางคนถูกครอบครัวทอดทิ้งบางคนถูกแฟนเลิกลาไปเขาได้ไปคบหากันระหว่างนักโทษหญิงกับนักโทษชายก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคอยเขียนจดหมายคอยพูดคุยกันมีโอกาสได้แบ่งปันกันในการคบกันแบบเปิดเผยสามารถส่งข้าวส่งน้ำสามารถแบ่งปันสิ่งของให้กันได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสให้กับคนโสดเป็นโอกาสให้กับคนเหงาได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตภายในเรือนจำบางคนพ้นโทษออกมานะครับก็มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันรักกันตั้งแต่ในคุกรู้จักกันในเรือนจำสุดท้ายได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้ก็มีนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังหากข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆตรงนี้ด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะส่งเสริมไปทางใดทางหนึ่งเพียงแต่อยากถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองสุดท้ายนี้นะขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม